ใช่ค่ะเรามาฝากนะคะให้คุณผู้ชมร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการแสดงพลังปกป้องอธิปไตยของชาติค่ะด้วยการบริจาคสมทบทุนกองทุนหทัยทิพย์นะคะก็เป็นโครงการนะคะที่จัดตั้งโดยมูลนิธิจุฬาภรณ์เพื่อสนับสนุนภาครัฐและเอกชนและประชาชนในการป้องกันและแก้ไขปัญหาด้านความมั่นคงปลอดภัยรวมถึงการส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของประชาชนชาวไทยค่ะโดยโครงการจะมีการสนับสนุนการก่อสร้างกำแพงและบังเกอร์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาค่ะซึ่งถือเป็นภารกิจสำคัญเร่งด่วนที่จะต้องขับเคลื่อนดำเนินการเป็นอันดับแรกและจำเป็นต้องใช้งบประมาณเป็นจำนวนมากนะคะเพื่อสร้างความมั่นคงปลอดภัยแก่พี่น้องประชาชนและกำลังพลผู้ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนค่ะ
สามารถที่จะร่วมบริจาคได้นะครับขึ้นหน้าจอให้คุณผู้ชมเรียบร้อยแล้วบัญชีรับบริจาคบัญชีกระแสรายวันครับธนาคารกรุงเทพสาขาหลักสี่พลาซ่าครับเลขที่บัญชีคือ สอง สอง เก้า สาม ศูนย์ สาม สอง หก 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 บัญชีสะสมทรัพย์ธนาคารกรุงเทพสาขาหลักสี่พลาซ่านะครับ สอง สอง เก้า สี่ สอง เก้า เก้า เจ็ด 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 ครับหรือว่าสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code นะครับผ่านทางหน้าจอได้เลยนะครับก็สามารถที่จะร่วมกันบริจาคกันได้นะครับซึ่งข้อมูลการบริจาคก็จะถูกส่งไปยังกรมสรรพากรอัตโนมัติในนามของเจ้าของบัญชีและก็สามารถที่จะใช้สิทธิ์ในการลดหย่อนภาษีได้ด้วยครับ
ค่ะแล้วก็หากที่สนใจนะคะสามารถติดต่อไปสอบถามได้ที่ Facebook Fanpage ค่ะกองทุนหทัยทิพย์นะคะหรือว่า ไลน์ Official หทัยทิพย์ฟาวนะคะหรือสำนักงานกองทุนหทัยทิพย์ชั้นหนึ่งอาคารวิจัยเคมีสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ค่ะหรือว่าโทรไปที่เบอร์โทรนี้นะคะ ศูนย์ สอง ห้า ห้า สาม แปด หก หนึ่ง หก ถึง หนึ่งเก้า ในวันและเวลาทำการค่ะก็ฝากกันด้วยนะคะเป็นการสนับสนุนการก่อสร้างกำแพงและบังเกอร์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาค่ะอย่างที่ขึ้นบนหน้าจอเลยนะคะคุณผู้ชมท่านใดที่สะดวกก็สามารถที่จะร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งได้ค่ะ
อืม